สวัสดีครับผม ผมสุวัฒน์จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง sector แบงก์กับไฟแนนซ์นะครับ ซึ่งเรามองว่าเป็น sector ที่ค่อนข้างสำคัญของเศรษฐกิจนะฮะว่ามองตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้เรามอง risk trade reward นะสำหรับในเรื่องของโควิดเนี่ยถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าแบงก์ตอนนี้เนี่ยราคาร่วงลงมาประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตั้งแต่ปีปลายปี สองพันสิบแปด นะฮะซึ่งอันนี้พอเจอโควิดเนี่ยก็ร่วงกลับเข้ามาอีกนะซึ่งถ้าถามเทรนด์ของกลุ่มธนาคารเนี่ยเรามองยังไงนะก็คือ หนึ่ง เราต้องมองปัจจัยที่เกี่ยวข้องอยู่ สอง ปัจจัยคือโควิดนะการล็อกดาวน์แล้วก็ในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือของแบงก์ชาตินะครับซึ่งอันนี้เนี่ย Impact กับ bottom line ของเราเนี่ยเราได้มีการ cut ในเรื่องของ earning ในช่วง ปีนี้ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากเดิมที่เราเคยมองว่าเอ้ยมันน่าจะแบบดีต่อเนื่องจากปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าด้วยมาตรการแบงก์ชาติ แล้วก็รวมถึงการล็อกดาวน์ country เนี่ย ทำให้เราปรับ earning ลงนะแล้วก็ในเรื่องของกำไรปีนี้เนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะ drop จากปีที่แล้ว สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน sector ที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Finance นะครับ Finance โดนเหมือนกันโดยมาตรการแบงก์ชาตินะครับซึ่งประกาศเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยเป็นระลอกที่สอง เพราะฉะนั้นในเรื่องของ นิม เนี่ย โดน cut แล้วก็สำรองหนี้สูญและหนี้สงสัยเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งเราดูเทรนด์แล้วเนี่ย Finance กับแบงก์เนี่ย เทรนด์มันจะคนละ way กันนะแบงก์เนี่ยจะเป็นตัวที่แบงก์ชาติอยากจะให้เป็น หัวหอกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิมนะซึ่งถ้าเราดูเนี่ยตอนนี้แบงก์มัน drop ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ ใกล้เคียงกับช่วง subprime ในปี สองพันแปด นะหรือว่า Hamburger Crisis แล้วก็ขณะที่ Finance เองเนี่ย ตอนนี้ราคาเนี่ยมันปรับขึ้นมาจากปลายปี สองพันสิบแปด ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของโควิดก็ตามโดยเฉพาะ Finance ที่เกี่ยวกับพวกรากหญ้าหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ โรงรับจำนำนะครับสำหรับ sector เนี่ยถ้าเป็นแบงค์เนี่ยเรา prefer บี บี แอล เค เค พี แล้วก็ เอส ซี บี นะครับส่วนของ Finance เนี่ยถ้าเรา prefer เราจะ prefer เอ็ม ที ซี เค ที ซี แล้วก็สวัสด์นะครับ ถ้าถามเราเนี่ย นะฮะอยากจะให้เรามองภาพอย่างนี้ว่าตัวโควิดเองเนี่ย มันมีผลทางด้านของสำรองหนี้สูญและหนี้สงสัยค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วอันนี้เนี่ยเราเชื่อว่ามันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ ทำให้กำไรของแบงก์เนี่ยไม่นิ่งนะในเรื่องของสำรองหนี้สูญขึ้นอยู่กับปัจจัยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นเราดูว่าจะมีแค่แบงก์เดียวที่มีกำไรสูงกว่าที่คาดก็จะเป็น ที เอ็ม บี เท่านั้นเองนะครับอันนี้เราจะให้ดูตัวเลขนะจะเห็นเลยนะฮะว่าเอ้ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เอาเป็น base เลยนะปลายปี สองพันสิบแปด เนี่ย ตอนนี้เซ็ตแบงก์เนี่ยลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบแปด นะครับ ของไฟแนนซ์เนี่ยตอนนี้บวกไป สิบเจ็ด ขณะที่แบงก์ยังลบไป สามสิบเจ็ด อันนี้ไม่รวมวันนี้นะที่ลงไปอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ น่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะเราถามว่าราคานี้แบงก์ตอนนี้ลงมาซื้อได้หรือยังนะครับ ข้อที่เราต้องดูเนี่ยถ้าเราเชื่อว่าในเรื่องของโควิดนะแล้วก็การ ease country lockdown easing เนี่ยมันจบแล้วโควิดไม่มีระลอกสองหรือมีระลอกสองแล้วคุมได้ก็ตามเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าราคาเนี้ยมันไม่น่าจะลงมามากกว่านี้แล้วล่ะนะครับถ้าเราดูในเรื่องของราคาเนี่ยจะเห็นว่าช่วงของ subprime เนี่ยแบงก์เราลงไปเยอะนะแล้วก็ตอนนี้ subprime เนี่ย สำรองหนี้สูญหนี้สงสัยของแบงก์เรามีมากกว่าสมัย subprime ค่อนข้างมาก นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าด้วยอาศัยเทรนด์ของ subprime เนี่ยแล้วเรามาดูว่าถ้ามันจะฟื้นเนี่ยแบงก์ไหนจะมาก็ คำตอบก็คือพวก big bank แหละนะครับอย่างเช่น K-Bank เค ที บี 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 แอล พวกนี้กำไรมันจะค่อนข้างฟื้นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเทรนด์ของกำไรเนี่ย เราจะเห็นว่ากำไรของแบงก์เนี่ยเท่าที่เราทำในปีนี้เนี่ยปีนี้มันลง สิบแปดจุดห้า นะครับถ้าเราไล่ รายตัวหรือราย sector เราก็จะเห็นว่าคนที่ลงน้อยก็จะเป็น เค เค พี นะครับ ที เอ็ม บี เนี่ยกำไรเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีการซื้อธนาคารธนชาตเวลา consol port แล้วกำไรมันบวกนะครับก็ทำให้กำไรเนี่ยมันโตขึ้นแล้วปีหน้ายังบวกอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบงก์หนึ่งที่เรามองว่ายังมี growth อยู่ขณะทุกแบงก์เนี่ยกำไรลดลงหมดเลยกรุงไทยลงไป เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เค เค พี ลงไปหกนะครับ Tisco ลงไปสามสิบนะ เอส ซี บี ลงไปยี่สิบสาม เบลงไปสี่สิบแบงก์กรุงเทพลงไปสิบสองกสิกรลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำรองหนี้สูญเนี่ยในปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากแสนหก จาก แสนห้าเป็นแสนหกหมื่นเจ็ดนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยค่อยปรับตัวลดลง สิบเอ็ด แล้วก็ถ้าเราดูกำไรปีหน้าเราจะเห็นว่าแบงก์หลังจากปีนี้ลงไป สิบแปด ปีหน้าถ้าไม่มีแบงก์ชาติไม่มีมาตรการเพิ่มแล้วก็ไม่มีโควิดคือโควิดเนี่ยจบไปแล้วนะก็คือ peak ไปเรียบร้อยแล้ว เราเชื่อว่ากำไรแบงก์จะ turnaround ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการตั้งสำรองลดลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ มันดีขึ้นนะครับปีนี้เรามอง จี ดี พี เนี่ยทางฝั่งของเราลบไป สี่จุดเก้า นะครับสภาพัฒน์มองไปประมาณสักลบเจ็ด ส่วนปีหน้าเนี่ยเรามอง จี ดี พี เราบวกไป สี่จุดห้า สภาพัฒน์มองไปประมาณ สี่ เพราะฉะนั้นถ้าดูเทรนด์อย่างนี้แล้วเนี่ยเชื่อว่าสำรองหนี้ศูนย์เนี่ยมันจะลงตามเทรนด์ ของ จี ดี พี ที่ดีขึ้นนะดังนั้นปีหน้าเป็นปีที่ดีมากสำหรับกลุ่มธนาคารแล้วก็ถ้าถามเรานะเรามองว่าเวลาเล่นแบงก์ต้องเล่น lead ไปก่อนประมาณหกเดือนถ้าเราเชื่อว่าไตรมาสสองกำไรดีไตรมาสสามกำไรดีไตรมาสสี่จะไปลุ้นจากการเปิด country นะฮะแล้วก็หมดมาตรการช่วยเหลือของแบงก์ชาติเนี่ย ถ้าทุกอย่างยังดีเนี่ยสองกับสามเนี่ยซื้อไปเลยครับเพราะว่าปีหน้ามันฟื้นแน่นอน ถ้าไม่มีมาตรการแบงก์ชาติหรือว่ามีโควิดรอบสองเกิดขึ้นนะครับ ส่วนไฟแนนซ์ก็เช่นกันไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยแทบจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยมันลงมาหนักๆนะช่วงมาตรการแบงก์ชาติระลอกหนึ่งเนี่ยแล้วก็ปรับขึ้นไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปลายปีสิบแปดตอนนี้เขาคืนมาเรียบร้อยส่วนกำไรปีนี้ ก็ยัง โตค่อนข้างดีนะดู เอ็ม ที ซี เราทำโตไป สิบเก้า สวัสด์โต สิบห้า เค ที ซี flat นะแบมลงไป ยี่สิบห้า เนื่องจาก tax นะแล้วเข้าตลาด เจ เอ็ม ที โตไป สิบเจ็ด ที แคป เนี่ยลงไป สามสิบหก เพราะว่าเขาไม่มีการ extra gain จากการขายหุ้นธนาคารออกไปฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ย เราถือว่าปีหน้ามันก็ฟื้นหมดแล้วก็ถ้าดูจริงๆคนที่ฟื้นในปีนี้ปีหน้าจะเป็น เอ็ม ที ซี สวัสด์แล้วก็ ของ เจ เอ็ม ที นะครับเพราะฉะนั้นโฟกัสสามตัวนี้เลย เอ็ม ที ซี สวัสด์ เจ เอ็ม ที ส่วน เค ที ซี นี่โฟกัสปีหน้าว่าอาจจะไปเล่นกลางไกลๆกลางปลายปี ก็ไปเล่น เค ที ซี ได้นะครับสำรองหนี้ศูนย์ก็เพิ่มขึ้นไป หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้าลดลงเชื่อว่ากลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยที่ทำธุรกิจคล้ายๆโรงรับจำนำคือของมาเงินไปเนี่ยอย่าง เอ็ม ที ซี สวัสด์ นะฮะ หรือ เจ เอ็ม ที ที่ซื้อหนี้เสียมาบริหารเนี่ยยังเป็นธุรกิจที่ไปได้ สำหรับเราเนี่ยยัง overweight ในกลุ่มนี้อยู่นะครับ ส่วน valuation นะครับ valuation ตอนนี้เราเราดูนิดนึงว่าถึงแม้มันจะซื้อหมดก็ตามนะแต่ให้เราเลือกจริงๆอ่ะ เราอยากจะเลือกแค่ประมาณถ้าเป็นธนาคารเนี่ยอยากให้เลือกแค่แบงก์กรุงเทพนะฮะ เอส ซี บี แล้วก็ เค เค พี เพราะว่าพวกนี้ในเรื่องของเงินปันผลเนี่ย dividend อยู่ในระดับที่สูงนะดู เค เค พี ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าแบงก์ชาติจะบอกว่าคุณไม่ห้ามจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลแต่ว่าหมายความไม่ได้หมายความว่าห้ามจ่ายทั้งปีนะ มันไอ้ไอ้ระหว่างกาลมันจะถูกเอาไปรวมในปลายปีแล้วก็จ่ายเป็น lump sum ก้อนหนึ่งซึ่งเรามองว่าดีซึ่งทิสโก้ทำอย่างนั้นอยู่นะครับทิสโก้ปกติจ่ายปีที่แล้ว เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า ก็ก็จ่ายปลายปีไม่มีระหว่างกาลนั้นก็เชื่อว่าพวกแบงก์พวกนี้อย่างแบงก์กรุงเทพปันผล สำหรับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคเลยนะ เอส ซี บี ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค เค เค พี เนี่ยประมาณสัก เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ณ ระดับที่ P book ไม่แพงด้วยนะ หนึ่งจุดสอง Tisco หนึ่งจุดหก แพงไปนิดนึงนะครับแล้ว Dividend Yield น้อยกว่าด้วยนะครับถ้าดูในใน paper เรานะฮะส่วนของแบงก์กรุงเทพก็ ห้าจุดห้า เรามองว่าปันผลปีนี้จะน้อยกว่าปีที่แล้วนิดนึงด้วยมาตรการแบงก์ชาตินี่แหละซึ่งมันอยู่ในประมาณการเราอยู่แล้วปีที่แล้วเขาจ่ายประมาณเจ็ดบาทปีนี้เราทำหกบาทยี่สิบห้า ส่วนของ เอส ซี บี ก็เช่นกันนะปีที่แล้วจ่ายประมาณสัก เจ็ดบาทปีนี้เรามองว่าน่าจะอยู่ใน range ประมาณสักสี่บาทก็น่าจะได้นะครับก็จะเป็นแบงค์ที่น่าสนใจสำหรับเรานะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์เนี่ยเน้นสองตัวก็คือ เอ็ม ที ซี ซึ่งไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการเลยถึงแม้เขาจะไม่ได้รับในเรื่องของยิวที่สูงก็ตามแต่เรามองเป็น growth stock นะครับ อาร์ โอ อี มากสุดเลย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมากสุดในระบบนั่นหมายความว่าถือบริษัทนี้ สามปีอ่ะ book มันจะ double เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าโตอ่ะก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะลองมาอยากจะให้เน้นเป็น ของ เค ที ซี แล้วก็ เจ เอ็ม ที แทนนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเล่นแบงก์อยากจะให้คำนึงถึงส่วนหนึ่งก็คือ risk trading reward ว่าตอนนี้ราคามันลงมาแล้วล่ะ แบงก์เนี่ย ตอนนี้เขาเทรดอยู่ที่ประมาณลบ สามจุดห้า standard นะครับ ช่วง subprime เนี่ยแบงก์เทรดอยู่ที่ประมาณลบประมาณสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด แต่ตอนนี้แบงก์เทรดประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่า ซึ่งถือว่าถูกมากในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าระดับนี้เราเรามองว่าเอาศูนย์แค่ ศูนย์จุดแปด ก็พอนะ ลบไปหนึ่ง standard ก็ถือว่าเป็น target ของเราได้แล้วล่ะ ก็คือโตไปเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ target ขณะที่ Finance เนี่ยตอนนี้ก็เทรดประมาณหนึ่ง standard นะครับ ก็ของเขามี growth support อยู่แล้ว แล้วก็ปีนี้ไม่ได้รับผลกระทบจากในเรื่องมาตรการแบงก์ชาติเลย น้อยน้อยนะโดนเหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะ ขณะที่แบงก์เนี่ยเราเชื่อว่าโอกาส turnaround เนี่ยสูงมากสำหรับปีหน้า เพราะเรามอง risk trading reward ตอนนี้อาจจะต้องกลับมาดูแบงก์นิดหนึ่งถ้าราคาปรับตัวลงมาเรื่อยๆ แล้วไม่มีแล้วโควิดไม่ได้ซ้ำเติม เอ็น พี แอล ไม่ได้เพิ่มอย่างที่แบงก์ชาติ concern นะครับ ก็มองอย่างนั้นละกันนะครับ สำหรับ ที แคป ทำยังไง ที แคป เนี่ยไม่ใช่แบงก์แต่เป็น Finance แต่เรามองว่าเนื่องจากเขามีสภาพคล่องเยอะ อาจจะมองเป็น Trading Buy ได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เขา commit ว่าจะจ่ายปันผล สาม สาม บาท ถ้าเทียบกับราคาวันนี้ก็เทียบเป็นประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แหละ ก็อาจจะเป็น Stock Dividend Hold ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มองเป็นลักษณะนี้ส่วน ที คิว เอ็ม ราคาเกินแล้วล่ะ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะมีดีลอะไรพิเศษจากการปรับราคาเพิ่มหรือเปล่านะครับ ครับผมก็ก็ขอสรุปง่ายๆก็คือแบงก์เล่นแบงก์กรุงเทพ เอส ซี บี เค เค พี ส่วน Finance เนี่ย เอ็ม ที ซี นะครับ เค ที ซี เจ เอ็ม ที สรุปสั้นๆประมาณนี้